ว่าบอกว่าผานางคอยเนี่ยถ้ำเนี่ยเป็นถ้ำที่สวยสวยมากๆนะครับของจังหวัดแพร่นะครับผม ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน การเข้าท่องเที่ยวนะครับจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับเข้าไปชมฟรีได้เลยนะครับผม ไปครับ ถ้ำผานางคอย เมื่อกี้เจอเจ้าหน้าที่นะครับ ก็บอกว่า ถ้าเดินตรงนะครับจะเดินง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเราเลี้ยวขวาไปทางนี้ มันจะชันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเลือกเลือกทางไหนดีเลือกทางเดินง่ายดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าจะขึ้นไปชันเหมือนกันนะครับ นี่ก็มีจุดลงทะเบียน ลงทะเบียนหน่อยดีกว่า มีจุดลงทะเบียนด้านหน้านะครับบรรยากาศ บรรยากาศดีมากๆครับผม เรากำลังจะเดินขึ้นไปทางโน้นนะครับทางขึ้นนะครับก็จะมีต้นไม้เยอะนะครับต้นไม้ก็มีชื่อต่างๆอย่างนี้ก็ เป็นต้นชงโค นี่นะ มีป้ายบอก บรรยากาศก็ร่มรื่นดีอยู่นะครับ โอ้โหครับ ยังไงก็มาแล้วเราก็ขึ้นครับผม ทางขึ้นครับ ดูเหมือนไม่ชันนะแต่ชันอยู่นะ <laughs> ดูดิ แต่เขามีเป็นบันไดบันไดทำเป็นบันไดทางขึ้นให้นะครับ ก็บอกว่าทางนี้เดินง่ายกว่า ตอนนี้ผมกำลัง กำลังหอบครับ <laughs> นี่ขนาดขึ้นมายังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะดู หายใจหลายครั้งแล้ว ในถ้ำ แล้วตอนเราลงเราจะลงกันยังไง ลงทางเดิม แต่ว่าถ้าเป็น หน้าฝนนี่ ผมว่าน่าจะลื่นอยู่นะ ลงด้วย โอ้ อุ้ย ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับนี่ ถ้ำอยู่ข้างหน้าเลยนี่ครับ ดูดิ นี่ โอ้ อุ้ยตรงนี้เย็น ดูสิครับ ตรงนี้ทางนี้เป็นทางขึ้นอีกทาง โอ้ถ้าลงก็ชันอยู่แล้วเนี่ย นี่ ทางขึ้นอีกทางครับ ทางนี้ก็บอกว่าเดินง่ายกว่าเรามาทางเมื่อกี้นี่ ทางนี้เรามาเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดินง่ายนะครับ ผา หน้าผาครับ มีทางขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ดูต้นไม้ต้นนี้สิ อย่างใหญ่เลย บริเวณตรงนี้เย็นครับ มีช่องเล็กๆตรงนี้ เราต้องเดินผ่านเข้าไป แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าจะมาเที่ยวก็ กินข้าวกินปลาให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> เพราะก็เดินไกลอยู่นะ กำลังจะเดินผ่านช่องครับ โอ้ถึงแล้ว บริเวณนี้เป็น ลานกว้างๆครับ มีอะไรเยอะแยะมากมาย เป็นที่นั่งเหรอ อันนี้ก็เป็นตำนานครับ ตำนานก็มีให้อ่านตรงนี้นะครับ โอ้ แปดร้อยปีผ่านมา โอ้ถ้ำผานางคอย โอเคเรา เราจะต้องเข้าไปเรื่องประวัติด้วยเรา เดี๋ยวเราก็ ไปหาอ่านดูอีกทีหนึ่งครับ ชั่วโมงนี้ยังไม่ได้ ศึกษาประวัติมาโอ้ยสวยครับ เดี๋ยวเข้าไป